ดีครับ เออ มันบอกว่า not sellable แต่มันก็ขายที่ร้าน ไม่รู้แหละ ภาษาจีนอ่านไม่ออกอ่ะ ไม่รู้ Dickinson and Exquisite อะไรสักอย่างปรือ คืออะไร หนา การอะไรวะ คึบ อ๋อ เกนชินเหรอ ผมปล่อยต่อมั้งเฮ้ยสวย มีกี่ใบเนี่ย สามใบ ฮึบ อ๋อ นี่พลิกด้านหลังเหรอ ฮึบ <laughs> เป็นแบบเหมือนกับว่าอะไรวะ เป็นตัวเล็กๆอ่ะ สีม่วงเหรอ ดู โอ้เฮ้ย การ์ดแบบหนา สวยสวยสวย อ๋อ เกนชินการ์ดแบบหนาเฉย ห้ามขายแต่ว่าเอามาขาย <laughs> ไม่รู้แหละ จัดมาแล้ว โอ้วันนี้จะเปิดเกนชินพอดีได้ดันเปิดการ์ดนี่ผมไม่รู้การ์ดอะไรนะ ก็ เนี่ยก็เปิดเกนชินแล้ว เปิดต่อเลยดีกว่า ได้มีสองอันทะแนนผมว่าเอาอันเขียวก่อนแล้วกัน อืม แกะยากแกะเย็น ตัดเลยแล้วกัน ฮึบ รูนอะไรอ่ะ ใหญ่มิโกะ อ๋อ ด้านหลัง สวย โอ้โหพลิกด้านหลังให้ สวยงาม อะไร ฮึบ อันนี้มันด้านหลังหมดเลยเนี่ยว่า ดูด้านหน้าสิ เฮ้ยหลังก็หน้าคล้ายๆกันเลยนะ ดีดีดีเฮ้ยแล้วรุ่นนี้ออกแบบดี นี่ก็สวยนะ บาบาร่า มก อ่าเนี่ยมาซิงจิวอ่านว่าอะไรวะ <laughs> สวยสวยสวย นี่แบบแบบแบบเบาๆ ต่อ ฮึบ ยา กูเดา นี่ถ้าหลังมีอธิบายเลยเนาะ แต่ว่าอ่านภาษาจีนไม่ออก <laughs> มาต่อ เวนติ ตัวละครแรกๆเลยนะสวยนะสวยนะรุ่นนี้ ออกแบบดีโอ้ อะไรนะชื่ออะไรวะกิกิไม่รู้ มา ให้ตัวน้ำแข็ง นี่เขารู้ว่าผมใช้อยู่ อ่าแล้วมีชื่ออ๋อนี่กันอยู่ สวยฮะสวยสวย มาต่อ แบบ เอช อาร์ หรอ ระดับหายากมันทันไล่จะไงกันเนาะ อืมงั้นแหละ จี อาร์ นี่สวยนะ เอส อาร์ เอส อาร์ จี อาร์ เอช อาร์ เอาเถอะ ต่อ อีกซองหนึ่ง ถือว่าซองรุ่นนี้ออกแบบสวยนะ มันจะไปหาซื้อต่อดีกว่า เฮ้ยการหนาเหรอ การหนา อันนี้ก็สองใบ ถามจริง แบบหนา แล้วตัวนี้ไม่เคยเห็นนะ ยู อาร์ สองใบ โอ้ สามใบ มันจะมีสีส้มกับสีขาวงั้นสีส้มก่อนแล้วกัน ทะดึง นี่เวอร์ชันอะไรอ่ะ เวอร์ชันชุดนักเรียนนะ โอ้แต่หนา หนาแบบอันนี้เลยอ่ะแบบอันแดงอ่ะนะ แดงดูดีอ่ะ ใบนี้ โอ้ แจ๋ว พูดถึงความสวยดีไซน์ด้านหนา โอเค ได้ได้รุ่นหนาเว้ยไปซื้อนี่ดีกว่านี่รุ่นหนาแจ๋วนี่สามใบ โอเคแล้วแหละ ถ้าเป็นซองเขียวก็โอเคก็ดูดีมี เอช อาร์ จี อาร์ นี่ก็สวย นอกนั้นก็เป็นดีไซน์แบบทั่วๆไปนะแต่ก็ถือว่าดูดี เอส เอส อาร์ อือฮึ นี่ก็การหนาที่ดีไซน์ดีเลย เจ๋วอ่ะ ไปจัดต่อดีกว่า <laughs> ประมาณนี้ครับสาวก Genshin Impact